ณประเทศนครเวียงจันทร์ประเทศลาว เฟยไปเป็นที่เรียบร้อย หาแล้วครับเดี๋ยวมาดูครับ
พี่น้องชาวลาวครับมาลุ้นแล้วมาไปส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวลาวได้สู่
เป็นพนักงานการไฟฟ้าเกือบทั้งทีมนะ
ถูกต้องครับจานัทครับแล้วก็
ใส่ขวา
จังหวะนี้แล้วก็ เฮ้ย
แล้วก็
โอ้
กับรอชนเลิศจะทำได้หรือไม่และช่วงนี้กำไรทองเฮียเราสวนเข้ามาช่วงนี้ซ้ายมีเติมขวามีแต่งทะแยงมาแล้วยัดเรียบเรียบยังอยู่ริมเส้นเดินเกมกันต่อครับเรื่องกันด้านทีมงานของไชยนครดูดิทำชิง1-2ออกซ้ายย้ายขวามาที่เฮียละแต่กลับได้แป นี่คือเท้าไมตรีนี่แหละครับเมียสวยเอาเลยครับตบหัวซ้ายย้ายขวาดึงเข้ามาแล้วช่วงนี้จ้า
เฮ้ย
เฮ้ยยังอยู่
บานโยนบานโยน บานโยนแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไร
ลูกทุ่ม
อ๋อ
บานทุ่ม
บานโยน
บานโยน
บานโยน นี่แหละครับมาแล้วก็มาแล้วก็มาแล้วก็มาแล้วจ้า เถียงเพื่อโอ้โหเปลืองน้ำลายซะเปล่าๆครับแล้วใส่ขวาลูกนี้เรียบ
เรียบ
ยังเรียบทองคำชุมทันไม่ทันทันไม่ทันทันไม่ทันแล้วก็ทันไม่ทันแล้วก็ทันไม่ทันแล้วก็ทันไม่ทันดูดิสับดิจิตอลแล้วไหลมาตรงนี้เข้าซ้ายเข้าถนัดยัดมาแล้วก็เรียบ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 ยังเย ไปแล้วจ้าขยับมาตรงนี้ได้เปรียบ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 อาวุธจำบึดอาวุธจำบึดอาวุธจำบึดจำบึดจำบึดอาวุธจำบึดอาวุธจำบึดอาวุธจำบึดจำบึดจำบึด
เอาละครับขยับขับเคลื่อนมาทุกนี้ไปยังไม่พลาดเอานะฟังดีๆพี่น้องกำไรทองขอเสียงกำไรทองหน่อยเว้ย
และขอเสียงพี่น้องชาวไซนครการไฟฟ้าหน่อยจ้า
เฮียหนึ่งวางยาวๆเข้าทางของเมสซี่เอาแล้วพาเองเข้าขวาพับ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 อย่างนี้ ได้เลยครับอาทิตย์หน้าเสาร์อาทิตย์แล้วทุกนี้
เฮ้ยเฮ้ย เหลืออะไรอ่ะ
เหลือจ้า
เชื่อ
หัวจ้า
เปลี่ยน
เฮียแล้ว
จี ย่อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับไอยอ
เอาละครับจังหวะนี้ครับย้อนไปย้อนมาแล้วผู้สิงคโปร์เบิร์ดเบ้
แล้วเหรอแล้วตรงนี้ก็ตั้งกันมาจอแล้วก็จ้า
พาจ้าจ้า
ยังอยู่ เอาละครับตัดกลับมาตรงนี้แล้วดูความเร็วของหน้าสายนครแล้วตรงนี้ดูดิไอ้เหี้ยไข่โป๊ะเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ยังอยู่ ที่เสมอก็ได้เพราะว่านี่นะครับมันอยู่ที่บุญพาวาสนาส่งเลยเว้ย
แล้วโก
พูดปุ๊บ
ยิงปั๊บ
พูดปั๊บ
ยิงปุ๊บ
พูดปุ๊บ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 
ยิงปั๊บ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 
เอาละค่ะ
สา
แล้วทุนเสขวา
เฮ้ย ออกมาที่ดอแดนดอแดนลากแล้วมาแล้วเฮ้ยยังอยู่ เลือกยางมาถึงเทวริตอัตพลหรือเอสลัดสลัดเติมไม่พักแล้วดูดิออกบอลเฮียแล้วทิมแล้วก็
เอ้ย ยังแล้วก็ยัง
เย้ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวดูครับมาเปิดเฮ้ย
เฮ้ย
เก้
เอาโก โอ้ให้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 โอ้
อันไฟฟ้า
เขายิงลูกมาเข้าไปแล้ว
เขายิงลูกมาเข้าไปแล้ว
เหลือไม่ถึงแล้วเหลือไม่ถึง10 นาทีพวกเขาจะมีประตูตีเสมอเป็นครั้งที่2หรือไม่และตรงนี้จ้าจ้า
เฮ้ย
จ้า
โก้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 
หนึ่งที
กูที
หนึ่งสองที
กูสองที
มา
สุด
เอาละครับดีแล้วครับพี่น้องสปปลาวเชียร์อยู่เยอะแล้วตรงนี้ยัดกันมาเรียบ
เฮ้ย
เรียบ
เฮ้ย
เรียบ
ยังเย้ เลยสำหรับพนักกำไรทองปั่นคุกก็
เฮ้ย
แล้วก็
ยังอยู่
ก็โดนสวนไป
แล้วตรงนี้ก็บอลมาทางขวาครับดูก็จะแดนนี่แล้วก็จะแดนยังสกิดออกมาได้ แล้วตรงนี้ก็เคลียร์ขึ้นมาออกบอลมาทางด้านซ้ายยังได้อยู่บอดูครับความขยันความขยันแล้วตรงนี้ฟาว
เสียแล้ว
เล่นแล้วเล่นนั้นเล่นนั้นย้อนมาไม่ไปต่อ
เราตรงนี้ก็โดนสวนมาดอแดน
แล้วก็
มีมูเจ็บโอเค
ใจเย็นเฮ้ย
การไฟฟ้าซ้ายหรือขวาแล้วหลอกจังหวะนี้ซับหลอกไปหนึ่งที่แล้วซ้าย
เฮ้ยครอบครัว เอาละครับแล้วเปิดมาเฮ้ย
เฮ้ย
ไอเสา
บัตรซบ
ไอเสา
บัตรไหล
ไอเสา
ทรราช
นี่แหละครับเกือบจะได้แจ้งเกิดได้เสือกโดนเสาคุมกำเนิดซะก่อนเฮียแล้วตัวนี้แต่กลับมาเอาเด้เอาเด้แล้วก็
คาถานารูโตะบุจโบบุจบะคาถานารูโตะบุจโบบุจบะ
แล้วก็จะบอกว่าคดี พลิกแต่ของสโมสรไชยนครพวกเขานี่นะครับจะทำได้หรือไม่
เอาแล้วครับขอแล้วก็ขอ เดียว
เหลือตรงนี้
เพื่อเฮ้ย จะได้ฟรีคิกเปิดยาวๆมาหลุดออกร่างไป
ครับดาบเร็วๆเลยขึ้นมาแล้วพี่ชินบอกว่า
หมดเวลา
ไม่ขออะไรมากครับขอเสียงปรบมือ
ขอบใจหลายนี่